สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาไปคาเฟ่ใหม่นะคะ อันนี้น้องใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดเลยนะคะ คาเฟ่สไตล์เกาหลี อยู่ย่านพระรามห้านครอินทร์นี่เองนะคะ ชื่อว่า Two Do Something Cafe ค่ะ ก็เป็นสไตล์ออกเกาหลีเกาหลีเนอะ แต่ว่าจะบอกว่าตัวเค้กชีสเค้กเนี่ยค่ะ อร่อยมาก แนะนำเลยถ้าใครมานะคะ ค่อยๆกินเค้กได้เลย สั่งได้เลยทุกแบบเนาะ
มาลองคาเฟ่ใหม่ อันนี้ค่อนข้างใหม่เอี่ยมอยู่นะ To Do Something นะคะ แต่ว่าอันนี้สั่งเป็นมัทฉะชีสเค้กมาอร่อยมาก
ดูข้างในสิ
ใช่
นี
แบบนี้เลยนะ
่
คือแบบเนื้อเขาแน่นมากอะ แล้วแบบชีสเค้กเขาไม่ได้แบบ คือ texture เขาไม่ได้เหมือนชีสเค้กมากอะ มันค่อนข้างแน่นแล้วก็ครีม อร่อย อันนี้ถือว่าอร่อยมากร้อยกว่าบาทอะจำจำราคาไม่ได้ แต่ว่าอันนี้ดีดีงาม อืม มัทฉะลาเต้นะคะ ก็นัวนัว นัวนัวแบบ แบบชาเขียวธรรมดานี่แหละ แต่ว่าชีสเค้กขนมคือดีงามมาก พูดเลยว่าขนมคือ
ขนมอร่อย
ดีงาม
จะแนะนำมุมลับของร้านนะคะ ก็ไม่ถือว่าลับมากหรอกเนอะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ กินเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ไปจนถึงดาดฟ้าของร้านเลยนะ พร้อมแล้วก็เปิดประตูไปสู่เกาหลีกันเลยก็เอามุมถ่ายรูปมาฝากกันนะคะ ด้านบนดาดฟ้านี่คือห้ามพลาดนะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ส่วนคาเฟ่นี้ก็น่ารักน่ารักกรุบกริบแหละสไตล์เกาหลีเนาะ เขามีที่จอดรถหน้าร้าน แล้วก็มีที่จอดรถก่อนถึงร้านนะคะ จะเป็นจอดรถในวัดได้ด้วยนะ ก็ manage การจอดรถกันดีๆ แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะสำหรับทัวร์คาเฟ่ของ BPtgh นะคะ ว่ารอบหน้าเราจะไปไหนกันอีกก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ